MedCMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง For Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง For Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะผู้ฟังทุกท่านคะ ในช่วงนี้เชื่อว่าหลายครอบครัวนะคะ ก็จะต้องมีความเป็นห่วงน้องๆที่เพิ่งเปิดเทอมกันใช่ไหมคะ หลังจากที่มีสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนออนไลน์นะคะ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างกลับเข้าสู่ในช่วงของปกติแล้วหลายโรงเรียนนะคะ ก็เปิดเทอมแล้วค่ะ นอกจากเรื่องของการปรับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมให้กับน้องๆแล้ว และสิ่งที่สำคัญค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของสุขภาพของลูกๆนะคะ เพราะว่าในช่วงของวัยเด็กวัยอนุบาล เด็กประถมเองเนี่ยเขาก็ยังมีระบบภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้เราถึงมาพูดคุยถึงเรื่องโรคที่ต้องระมัดระวังค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเฝ้าระวังในช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอมแบบนี้ เราจะทำความรู้จักโรคในเด็กกันนะคะ รวมถึงวิธีการจะป้องกันให้ลูกของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคนี้ เราควรจะดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษเพื่อให้ทุกครอบครัวเนี่ยได้คอยสังเกตน้องๆที่ไปโรงเรียนกันค่ะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ ท่านก็พร้อมแล้วค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงทวิตยา สุจริตรักษ์ อาจารย์ประจำสาขาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเยอะเลยสำหรับช่วงที่โรงเรียนเปิดเทอมแบบนี้ นอกจากเรื่องของโควิด -19 มีเรื่องไหนโรคไหนที่จะต้องคอยระวังอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆ อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าตอนนี้เริ่มกลับมาเรียนที่โรงเรียนเริ่มเปิดภาคเรียนโรงเรียนเริ่มเรียนออนไซต์กันเป็นส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าโรคโควิด -19 เราก็จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วก็นักวิชาการหลายๆท่านก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้หลังจากที่เด็กๆเปิดเทอมกันเนี่ยโรคต่างๆที่เคยมีการพบเจอตามฤดูกาลโดยเฉพาะยิ่งในช่วงฤดูฝน ก็ที่หายไปในช่วง 2 ปีกว่าที่เราอยู่กับโรคโควิด-19 เนี่ยก็น่าจะกลับมา
ค่ะ
เจอกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่างช่วง2ปีนี้เราก็ จะได้ยินแต่โควิด -19 ค่ะ
ใช่ และเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนที่บ้านกันเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้มาเรียนก็คือเรียนออนไลน์กันเป็นส่วนใหญ่ก็อาจจะทำให้โรคบางอย่างที่มันเคยเจอที่เป็นไปตามฤดูกาลพบในเด็กเยอะโดยเฉพาะยิ่งช่วงฤดูฝนก็จะหายไป
ค่ะคุณหมอเกริ่นมาถึงตรงนี้แล้วโรคแรกที่น่าเป็นห่วงเลยพอเด็กๆได้กลับไปรวมตัวด้วยกันก็มีโอกาสเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะโรคแรกก็โรคไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งจริงๆตัวโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับโรคโควิด-19
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็คือเขาก็เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกัน นะคะแต่ว่าโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะสัมพันธ์กับฤดูกาลก็คือเราก็จะพบเจอในช่วงฤดูฝนสำหรับประเทศไทยนะคะค่อนข้างเยอะด้วยปัจจัยหลายประการเนาะเรื่องสภาพภูมิอากาศที่ฝนตกมีความชื้นแล้วก็เรื่องเนี่ยค่ะเด็กๆเปิดเทอมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีกิจกรรมกลุ่มหรือว่าได้เรียนร่วมกันเนี่ยก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เชื้อมันแพร่กระจายได้ง่าย
ค่ะไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยการป้องกันก็คล้ายๆกับไวรัสโควิด -19 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นไวรัสในตระกูลที่ใกล้เคียงกันเนาะอย่างไวรัสไข้หวัดใหญ่คือโรคไข้หวัดใหญ่ก็เกิดจากไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ก่อโรคในคนหลักๆก็จะเป็นสายพันธุ์ A กับสายพันธุ์ B นะคะสายพันธุ์ C เนี่ยเจอในคนได้บ้างแต่ว่าเจอได้น้อยมากเนาะส่วนใหญ่ที่หมุนเวียนกันแต่ละปีที่ระบาดทั่วโลกก็จะเป็นไม่สายพันธุ์ A ก็สายพันธุ์ B ซึ่งการติดต่อก็จะเหมือนกับโรคโควิด -19 เลยค่ะก็คือติดต่อกันทางการไอจามลดกันหรือว่าละอองฝอยเสมหะขนาดใหญ่อะค่ะก็คือการที่ผู้ป่วยเนี่ยมีการไอจามแล้วก็ผู้สัมผัสเนี่ยได้มีการสูดหายใจเอาละอองฝอยเสมหะที่ปนเปื้อนกับเชื้อไวรัสนั้นเข้าสู่ร่างกายผ่านทางทางเดินหายใจ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็คือการสัมผัส พวกสารคัดหลั่งเช่นพวกน้ำมูกหรือน้ำลายของผู้ป่วยที่มีการปนเปื้อนเชื้อไวรัสแล้วก็เราอาจจะไม่ได้ล้างมือให้สะอาดอย่างถูกต้องไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เจลหรือว่าไม่ได้ไปล้างมือตามก๊อกน้ำที่เหมาะสมอะค่ะก็
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเอามือนั้นมาแตะปากแตะจมูกเราก็อาจจะทำให้ละอองฝอยเสมหะที่มีเชื้อไวรัสปนเปื้อนอยู่นั้นเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราแล้วก็มีการติดเชื้อตามมาได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอคะตรงนี้ก็คือ สำหรับเด็กเองที่มีอาการเหล่านี้กลับมาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่จะตกใจว่าเอ๊ะอาการใกล้เคียงกับโควิด
อืม
-19 จังเลย
ใช่ ค่ะ
ก็คือเราสามารถแยกอาการได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่า มีการระบาดทั้งสองโรคบางทีอาการบางอย่างก็จะมีความคล้ายคลึงกันเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ไวรัสมันก็ติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนคล้ายๆกันอย่างไข้หวัดใหญ่เด็กก็จะมาด้วยไข้สูงเฉียบพลัน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกนะคะไอ ซึ่งก็แยกไม่ได้จากโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนในปัจจุบันนะคะ แล้วก็
ค่ะ
สำหรับไข้หวัดใหญ่เองก็อาจจะมีอาการอื่นๆ เช่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยเนื้อตัวค่อนข้างเยอะนะคะ และเด็กบางคนก็อาจจะมีเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าถ่ายเหลว ซึ่งอาการพวกนี้เราก็เจอได้ในโรคโควิด-19 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนที่ถ้าเจอเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
การช่วยแยกโรคเนี่ยก็คือการระบาดวิทยาด้วยค่ะ ว่าในช่วงนั้นเนี่ยอะไรระบาดหรือว่ามีเด็กที่ป่วยที่โรงเรียนหรือที่บ้านเองเนี่ยที่เด็กคนนี้ไปสัมผัสเนี่ยเป็นโรคอะไร อันนี้ก็จะช่วยพอบอกได้ นอกจากนั้นก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่อาจจะพอช่วยแยกโรคได้ว่าจะเป็นโรคโควิด-19 หรือว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่เด็กเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยเขาสามารถป้องกันลูกจากโรคนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นโรคไวรัสที่ติดต่อทางระบบทางเดินหายใจเหมือนกันเนาะ อย่างที่บอกไปว่าสัมผัส สารคัดหลั่งจากผู้ป่วยหรือว่าการไอจามลดกัน เพราะฉะนั้นการป้องกันก็ไปด้วยกันเลยค่ะ ทั้งโรคไข้หวัดใหญ่กับโรคโควิด-19 ก็คือป้องกันด้วยวิธีเดียวกัน ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการสูดดมเอาฝอยละอองเสมหะขนาดใหญ่ที่มีเชื้อไวรัสปนเปื้อนอยู่ได้นะคะอันดับที่2ก็คือการล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ซึ่งเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือแม้กระทั่งเชื้อไวรัสโควิด-19 เองเนี่ยไม่ได้เป็นไวรัสที่ทำลายยากมากนักนะคะ การใช้แอลกอฮอล์เจลรับ
ค่ะ
หรือว่าการล้างมือด้วยน้ำสะอาดอย่างถูกวิธีด้วยเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็สามารถที่จะกำจัดเชื้อไวรัสออกไปจากมือเราได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอคะขอถามข้อมูลเพิ่มนิดนึงสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยเด็กอายุเท่าไหร่ที่ควรจะได้รับคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นนโยบายของทุกโรงเรียนด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้ววัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็คือฉีดได้ตั้งแต่เด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไป
ค่ะ
โดยที่ถ้าเป็นการฉีดครั้งแรกของชีวิตเนี่ยในเด็กที่ต่ำกว่า 9 ปีเนี่ยเราจะแนะนำให้ฉีด 2 เข็มห่างกันอย่างน้อย 4 สัปดาห์
อ
แล้วก็ในปีถัดๆไปก็คือฉีดปีละ
ืม
1 เข็ม เพราะว่าสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในอนาคตเราก็เชื่อว่า โรคโควิด-19 ก็อาจจะคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่ที่
อื ม
สายพันธุ์ของไวรัสมันก็มีการกลายพันธุ์ไป เราก็อาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เป็นประจำทุกปีหรือเปล่า อันนี้ก็มีหลายๆท่านเริ่มตั้ง ข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ไปแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องไหนโรคไหนที่ยังน่าเป็นห่วงอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็โรคที่2ที่คิดว่าน่าจะกลับมาในเร็ววันนี้นะคะ ก็คือโรคมือเท้าปาก
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็ติดจากเชื้อไวรัสเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไวรัสอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มไวรัส ชื่อภาษาไทยก็คือ enterovirus นะคะซึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นไวรัสที่ติดต่อผ่านทางเดินอาหาร
อื
เนาะก็คือการที่เราไป
ม
สัมผัสกับอาจจะเป็นอุจจาระของเด็กที่ป่วยที่มันอาจจะมีการปนเปื้อนมากับ
ค่ะ
มือของเด็กเพราะว่าเด็กบางทีเข้าห้องน้ำอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ เพียงพอนะคะแล้วก็หรืออาจจะปนเปื้อนมากับข้าวของเครื่องใช้ที่มีการใช้ร่วมกันหรือว่าของเล่นในสถานรับเลี้ยงเด็กที่อาจจะทำความสะอาดไม่สะอาดเพียงพอเนี่ยเชื้อไวรัสก็อาจจะตกค้างอยู่
ค่ะ อืม
บนสิ่งของเหล่านั้นได้แล้วก็ถ้าเด็ก คนถัดไปเนี่ยมาสัมผัสแล้วก็ไม่ได้ล้างมือให้สะอาดเนี่ยแล้วก็เด็กๆนะคะบางทีก็เอาของเล่นเข้าปากหรือว่าตัวมือเองเนี่ยก็อาจจะเอาอมเข้าปากอะไรเงี้ย
อืมค่ะ คือโอกาสที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรคมือเท้าปาก
ค่ะ
ก็เลยทำให้ในห้องเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนอีกคนหนึ่งติดกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ติดง่ายมาก ค่ะแต่ว่าไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากเนี่ยจะเป็นไวรัสที่มีความแข็งแรงคือ
ค่ะ
เมื่อเราเทียบกับไวรัสในตระกูลที่ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือไวรัสโควิด-19 อันนั้นจะ เป็นไวรัสที่ไม่ได้แข็งแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้แอลกอฮอล์เจลรับล้างมือหรือว่าการล้างมือด้วยน้ำสะอาดในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็คือสามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้แต่ว่า
ค่ะ
ไวรัสกลุ่ม ที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากเนี่ยเป็นไวรัสที่ค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลจริงๆแล้วไม่เพียงพอ
ค่ะ
กลุ่มนี้ต้องไปล้างมือจริงจังก็คือไปล้างมือแล้วก็ใช้สบู่ฟอกมือให้สะอาด
โอ้แบบฟอกสบู่
ใช่
ร้องเพลงตามที่
ช้างช้างช้าง
ใช่ไหมคะถึงว่าต้องมีเวลากำหนดด้วยเพราะฉะนั้นก็คือ
ใช่ ค่ะ
นึกภาพออกว่าล้างเจลอย่างเดียวอาจจะไม่พอเลย
ไม่พอค่ะ สำหรับไวรัสในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก
ค่ะ
ทีนี้โรคเนี้ยติดต่อง่ายอย่างที่บอกไปแล้วเนาะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยการดูแลสุขอนามัยของเขาเนี่ยถึงแม้เราจะพยายามสอนเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะค่ะเขาก็อาจจะทำได้ในระดับหนึ่งเนาะซึ่งอาจจะไม่ได้เพียงพอกับการป้องกันโรคเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอทุกๆปีก่อนที่จะมีโรคระบาดโควิด-19
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางโรงเรียนก็จะถูกปิดไป1ห้องปิดไปชั้น
พอมีคนเป็นหนึ่งคนก็ต้องปิดห้องปิดชั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เรียนหนึ่ง ใช่ ถ้ามี2 คนในห้องเดียวกันก็ปิดห้องเรียนนั้นถ้าเริ่มมี2ห้องเรียนก็จะต้องปิดชั้นเรียนนั้นเนี่ยค่ะเพราะว่าโรคมันระบาดเร็วมากเนาะ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าอาการจริงๆแล้วโรคมือเท้าปากเนี่ย จะมีอยู่2กลุ่มนะคะก็คือ กลุ่มที่ไม่รุนแรงพวกนั้นก็จะมีตามชื่อโรคค่ะมีแผลที่ในช่องปาก
ค่ะ
แล้วก็มีตุ่มหรือเป็นแผลที่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้านะคะซึ่งเวลาเราไปตรวจดูก็จะเห็นครบก็น่าจะวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคมือเท้าปาก
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเหมือนกับอาการเยอะใช่ไหมคะมีผื่นที่ ฝ่ามือฝ่าเท้าบางคนก็ลามมาที่ข้อศอกข้อเข่าเนี่ยแล้วก็มีแผลในช่องปากซึ่งบางทีก็จะเจ็บมากเหมือนเอาเป็นแผลร้อนในแต่ว่ามีหลายๆแผลเพราะฉะนั้นเด็กก็อาจจะกินไม่ได้น้ำลายไหลยืดเพราะว่าแค่กลืนน้ำลายลงไปก็ยังเจ็บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้จะอาการไม่ได้รุนแรงนะคะ เพราะว่าภาวะแทรกซ้อนที่ไปที่ระบบอื่นเนี่ยจะไม่เยอะ
ค่ะ
ก็คือเขาจะเด่นเรื่องผื่นเรื่องอะไร แต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งคือกลุ่มที่อาการไม่รุนแรงเนี่ยจะเกิดจากเชื้อ เอนเทโรไวรัส กลุ่มที่เรียกว่าคอกซากิไวรัส บางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าชื่อคอกซากิไวรัส A16 อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ไม่ค่อยรุนแรงไม่ค่อยมีภาวะแทรกซ้อน แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเกิดจากกลุ่มไวรัสอีกตระกูลหนึ่งที่ชื่อว่า เอนเทโรไวรัส 71 ซึ่งหลายท่านอาจจะพอคุ้นช่วงก่อนที่มีเด็กที่ป่วยหนักเสียชีวิตเนี่ยก็เกิดจากไวรัสตัวนี้เนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยอาการผื่นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าหรือในช่องปากจะไม่เยอะนะคะ หรือบางคนไม่มีเลย
ค่ะ
แต่มาด้วยอาการแทรกซ้อนเลยก็คือ เยื่อหุ้มสมองอักเสบสมองอักเสบ
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งพวกนี้อาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีอาการทางระบบประสาท เช่นบางคนก็มาด้วย การเคลื่อนไหวของร่างกายที่ผิดปกติไป ไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ บางคนยืนไม่ได้ เดินเซ หรือบางคนก็นั่งไม่ได้ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเกิดความไม่สมดุลของร่างกาย หรือบางคนก็มีไข้สูงแล้วก็ชัก
ค่ะ
ความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เสียชีวิตได้
น่ากลัวนะคะฟังถึงอาการที่เกิดแต่ละอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ กลุ่มนี้แบบอาการภายนอกก็คือเรื่องผื่นจะไม่ชัด แต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นภาวะแทรกซ้อนกับระบบต่างๆ หรือถ้าเกิดว่าทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็อาจจะเกิดภาวะแบบ ความการไหลเวียนของโลหิตล้มเหลว ช็อก แล้วก็เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น โรคนี้จริงๆแล้วมันจะมี part ที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แบบนี้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังถึงเท่านี้อาจจะแบบตกใจกลัวแล้วค่ะอาจารย์หมออยากจะ แนะนำยังไงได้บ้างคะถึงการป้องกันโรคนี้เราจะป้องกันเด็กได้หรอมันมีวัคซีนเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า อย่างนี้ค่ะเราจะต้อง ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เดิมโรคมือเท้าปากเนี่ยเราไม่มียารักษา คือไม่มี ยาต้านไวรัสเนาะ เหมือนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
หรือไม่เหมือนเรื่องโรคโควิด-19 ใช่ไหมคะ แต่ว่า ปัจจุบันก็ยังไม่มียาต้านไวรัสโดยเฉพาะสำหรับการรักษา การรักษาก็เป็นการประคับประคองตามอาการ ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนก็รักษาไปตามนั้นนะคะ ก็อาจจะมียาบางตัวที่สามารถให้ได้ถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนชนิดรุนแรงเนาะ แต่ว่าคงไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดในวันนี้ แต่เป็นข่าวดีค่ะว่าในอีกประมาณ 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะมีวัคซีนตัวใหม่ล่าสุด
โอ้ยอัปเดตมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศไทยเมื่อ วันที่ 6 เดือน 6 ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็คือเป็น
โอ้โห
วัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากชนิดรุนแรง ก็คือป้องกัน เอนเทโรไวรัส 71 นะคะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นตัวแรกในประเทศไทยที่จะมีใช้ เป็นทางเลือกหนึ่งที่เราจะสามารถป้องกันโรคมือเท้าปาก แต่ว่าจะป้องกันได้เฉพาะมือเท้าปากที่เกิดจากเอนเทโรไวรัส 71 ก็คือโรคมือเท้าปากที่มีความรุนแรงสูง แต่ว่าไม่ได้ป้องกันโรคมือเท้าปากที่เป็นชนิดที่ไม่รุนแรงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ เด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่าแบบไม่อยากให้ลูกตัวเองเสี่ยงกับการเป็นโรครุนแรงเนี่ย ก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะเลือกรับวัคซีนตัวนี้ได้
อืมค่ะเป็นข่าวที่ดีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาฟังถึงท่อนนี้คุณพ่อคุณแม่อุ่นใจขึ้นมาละสำหรับเรื่องของโรคมือเท้าปากที่รุนแรง
ค่ะ
สำหรับตัวที่ไม่รุนแรงเนี่ยอาจจะยังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันได้
ค่ะแต่ว่าเราก็ป้องกันได้อะค่ะ ก็คือเรารู้วิธีการติดต่อเนาะว่ามันติดต่อทางการสัมผัสพวกอุจจาระหรือว่า
ค่ะ
สารคัดหลั่งจากผู้ป่วยที่เกิดจากการที่เราล้างมือไม่สะอาด เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆอะค่ะ ก็คือก็ต้องหมั่นล้างมือ แต่อย่างที่บอกว่าไวรัสในตระกูลนี้มันอาจจะ
ค่ะ
มีการ ทำลายได้ยากกว่าไวรัสในตระกูลอื่นใช่
ค่ะแข็งแรงซะงั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นการล้างมือก็จะต้องแบบมีการฟอกสบู่ที่เหมาะสม แล้วก็ล้างในระยะเวลาที่นานพอสมควรเนี่ยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาเนาะหลายครอบครัวรวมถึงโรงเรียนเองก็พยายามปลูกฝังพื้นฐานในเรื่องของการดูแลสุขอนามัย
ใช่ค่ะ
เรื่องของการหมั่นล้างมือหรือการล้างมืออย่างถูกวิธีให้กับเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้ใหญ่เองก็เช่นกันนะคะเราได้เห็นความสำคัญของการล้างมือยิ่งเจอโควิดนะคะคุณหมอคะเราได้รู้ว่าโอ้ล้างมือเนี่ยป้องกันเชื้อโรคได้เยอะมาก
ใช่ ง่ายและเป็นวิธีการที่ง่ายมากใช่ไหมคะแต่ว่ามีประโยชน์มาก
ค่ะ เราเคยมองข้ามค่ะ
ใช่
หลายช่วงวัยเองหรือผู้ใหญ่เองอาจจะมองข้ามด้วยซ้ำแต่พอมีโรคโควิด-19
<chuckles>
เนี่ยก็ทำให้เราได้กลับมาดูแลในเรื่องของสุขอนามัยมากขึ้นไม่เพียงแต่เด็กเท่านั้นนะคะก็ในเรื่องของวัคซีนตัวเนี้ยในอนาคตนะคะเราอาจจะมาพูดคุยเนาะรออัปเดต
ค่ะ
ถึงวัคซีนเรื่องโรคมือเท้าปากแล้วก็จะมาเป็น
<chuckles> ค่ะ
EP ต่อๆไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณหมอคะยังมีโรคอะไรที่ต้องระวังอีกบ้างคะ
ค่ะโรคที่มากับฤดูฝนหลักๆเนี่ยนอกจากโรคไข้หวัดใหญ่โรคมือเท้าปากที่เราจะเจอ ก็จะมีโรคกลุ่มที่มากับยุงอะค่ะเนาะ
นึกถึงไข้เลือดออกเลย
<chuckles> เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่แค่ในเด็กนะผู้ใหญ่ก็มีโอกาสที่
ใช่ ใช่ ค่ะอันนี้เจอได้ทุกวัยเนาะไม่ใช่เฉพาะเด็ก
เป็นเหมือนกันค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าพอหน้าฝนปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่ายุงเยอะขึ้นไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นฤดูที่ยุงโดยเฉพาะยุงลายอะค่ะแพร่พันธุ์ได้ดีเนาะเพราะว่า ฝนตกปุ๊บก็น้ำที่ขังตามภาชนะต่างๆเนี่ยที่เราไม่ได้คว่ำหรือทำความสะอาดอย่างเพียงพอเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย
อื ม
นะคะเพราะเมื่อยุงเยอะขึ้นยุงก็เป็นพาหะนำโรคบางชนิดเช่นไข้เลือดออกไข้ปวดข้อยุงลายเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอโรคสองกลุ่มเนี้ย
อืม ค่ะ
เยอะในช่วงฤดูฝนค่ะ
ค่ะโอกาสที่เราจะโดนยุงกัดเนี่ยเยอะขึ้นแน่นอนช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะเราเลยได้ยินการรณรงค์ถึงเรื่อง คนในชุมชนช่วยกันทำลายแหล่งน้ำขัง ทุกบ้านให้คอยดูมุมไหนของบ้านที่อาจจะมีโอกาสเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คุณพ่อคุณแม่สามารถคอยระมัดระวังได้เราก็เซฟในบ้านก่อนได้นะคะค่ะยังมีโรคอะไรที่จะต้องคอยระวังอีกบ้างคะ
ก็คือจริงๆเราพูดคู่กันไปก็ได้นะคะเรื่องไข้เลือดออกกับไข้ปวดข้อยุงลายเพราะว่าสองโรคนี้เป็นไวรัสในตระกูลที่ใกล้เคียงกันมากเนาะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไวรัสที่ นำโดยยุงลายเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วไข้เลือดออกเนี่ยจะเน้นที่ยุงลายบ้านเนาะ แต่ว่าไข้ปวดข้อยุงลายก็จะเป็นยุงลายสวนนำเป็นหลักแต่ว่าจริงๆแล้วทั้งสองชนิดก็สามารถนำได้ทั้งสองโรคนะคะสำหรับสายพันธุ์ของยุง อาการก็จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือคนไข้ก็จะมาแบบไข้สูงเฉียบพลัน
ค่ะ อื
แล้วก็ถ้าโดยเฉพาะยิ่งไข้เลือดออกนี่ไข้จะสูงลอยเลยเนาะ
ม
ถ้าใครเคยเป็นก็จะรู้ว่าไข้
ค่ะ
39 40 41 องศาได้เลย แล้วก็จะมีอาการแบบ อ่อนเพลียค่อนข้างเยอะ คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง แล้วก็ บางคนก็จะแบบเพลียมาก ทานไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ย บางคนก็จะมีอาการเหมือนกับ จุดเลือดออกตามตัวร่วมด้วยเนาะ
ค่ะ
ส่วนไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยก็ตามชื่อเขานะคะ คืออาการก็จะมีไข้สูงเฉียบพลันเหมือนกัน แต่ว่า อาการจะไม่ได้รุนแรงเท่าไข้เลือดออก แต่อาการเด่นของเขาก็ตามชื่อคือเขาก็จะปวดข้อเยอะ
อื
โดยข้อที่ปวดก็จะเป็นข้อเล็กๆ
ม
ตามข้อนิ้วมือ ข้อนิ้วเท้า ข้อมือข้อเท้า แต่ว่า ส่วนใหญ่มักจะสมมาตรกันก็คือเป็นทั้งสองข้างไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งไข้เลือดออกเองเนี่ยจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ปวดข้อได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ มีลักษณะจำเพาะเหมือนกับไข้ปวดข้อยุงลาย ส่วนโรคไข้ปวดข้อยุงลายก็จะไม่ได้รุนแรงเท่าไข้เลือดออก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกล็ดเลือดต่ำเล็กน้อย ไม่ได้ต่ำมากจนกระทั่งทำให้มีเลือดออกง่ายผิดปกติ
ค่ะ
อย่างไข้เลือดออกที่มีความรุนแรงก็คือช่วงที่ ไข้กำลังลงอะนะคะ
ไข้กำลังลงค่ะ
ช่วง ใช่ คือช่วงไข้เลือดออกเนี่ย คนไข้จะรู้สึก เพลียหรือป่วยหนักในช่วงที่มีไข้สูงถูกไหมคะ แต่ในความเป็นแพทย์เราจะค่อนข้างกังวลในช่วงไข้ลงมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่า คนไข้บางคนเนี่ยอาจจะเข้าสู่ระยะวิกฤตในช่วงที่ไข้กำลังลง
ค่ะ
ก็คือว่าจะเป็นช่วงที่ ด้วยพยาธิสภาพของโรคก็คือว่าผนังของหลอดเลือดฝอยอะค่ะ มันจะมี การรั่วและทำให้พลาสมาหรือสารน้ำที่ควรจะอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันรั่วออกนอกเส้นเลือดก็อาจจะทำให้คนไข้เกิดภาวะช็อกได้
ซึ่งเป็นช่วงในตอนที่ไข้ลดแล้วโอ้โฮ
ใช่ประมาณ 24-48 ชั่วโมงแรกหลังไข้ลดเนี่ย เป็นช่วงที่ส่วนใหญ่ บุคลากรทางการแพทย์และแพทย์เนี่ยจะเฝ้าระวังว่าคนไข้เนี่ยจะเข้าสู่ภาวะช็อกหรือว่ามีภาวะวิกฤต
อื ม
อะไรหรือเปล่า และในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เกล็ดเลือดของคนไข้ค่อนข้างต่ำเช่นเดียวกัน ซึ่งบางคนถ้าลงไปต่ำมากๆก็อาจจะมีภาวะเลือดออกง่ายผิดปกติแทรกซ้อนเข้ามาอีก นะคะ แต่ว่าภาวะพวกนี้ไข้เลือดออกแล้วช็อกหรือว่าเลือดออกมากเนี่ยไม่ได้เจอในคนไข้ทุกราย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังว่ารายใดจะเกิดขึ้นบ้าง ก็จะต้องมีการให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แล้วก็เฝ้าดูภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ เมื่อผ่านระยะวิกฤตตรงนี้ไปคนไข้ก็จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าระยะฟื้นตัว คนไข้ก็จะเริ่มกลับมากินได้ไข้ลง
อืม
ปัสสาวะเยอะขึ้น แล้วก็มีผื่นตามตัวที่เป็นผื่นที่ แบบเราเห็นแล้วก็รู้แล้วว่าคนไข้กำลังจะหายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะมีช่วงของ
การฟื้นตัว
การฟื้นตัวของแต่ละค่นด้วยนะคะ
ใช ค่ะ
ด้วยนะคะคุณหมอคะอย่างในเด็กกับในผู้ใหญ่เนี่ยในโรคไข้เลือดออกแล้วก็ปวดข้อยุงลายเนี่ยอาการใกล้เคียงเหมือนกันเลย
ก็จริงๆแล้วโดยภาพรวมเนี่ยอาการไม่ได้แยกว่าเด็กจะมีอะไรมากกว่าผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่า ในเด็กถ้าเป็นการติดเชื้อคือไข้เลือดออกเนี่ยถ้าเป็นการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยอาการจะส่วนใหญ่นะคะอาจจะไม่มีอาการหรืออาการมักจะไม่ค่อยรุนแรงแต่ถ้าเป็นการติดเชื้อตั้งแต่ครั้งที่2ขึ้นไปเพราะว่าไวรัสไข้เลือดออกเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ถ้ามีการติดเชื้อตั้งแต่ครั้งที่2ขึ้นไปเนี่ยเราเชื่อกันว่ามันจะมี ภาวะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิในร่างกายที่ทำให้อาการของไข้เลือดออกอาจจะรุนแรงขึ้น
อื
นะคะเพราะฉะนั้น
ม
บางทีเราไปเจอโรคในผู้ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดเชื้อเป็นครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีความรุนแรงมากกว่าที่พบในเด็กแต่ ก็ไม่ได้การันตีเสมอไปเพราะในเด็กที่เราเจอมาก็มีหลายรายที่มีอาการรุนแรงเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันจะต่างจากโรคไข้ปวดข้อยุงลายซึ่งอันนั้นเนี่ยจะไม่มีภาวะวิกฤตเนาะก็คือคนไข้มีไข้ปุ๊บปวดข้อเสร็จปุ๊บอาการก็จะเข้าสู่ระยะฟื้นตัวเลยโดยที่เนื่องจากพยาธิสภาพของโรคมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า
อืม
โรคไข้ปวดข้อยุงลายเขาก็จะไม่มีการรั่วของพลาสมาออกมานอกเส้นเลือดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระยะวิกฤตของเขาก็จะไม่มี อีกทั้งเรื่องของเกล็ดเลือดเขาก็จะไม่ได้ต่ำมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเราก็จะไม่ค่อยได้เจอว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลายมา แสดงอาการด้วยการเลือดออกมากผิดปกติเหมือนไข้เลือดออก
ก็คือความรุนแรงของโรคเนี่ยน้อยกว่าไข้เลือดออกเยอะเลย
ค่ะ แต่บางครั้งอาการในช่วงต้นๆแล้วก็ฤดูการระบาดที่เหมือนกันพาหะนำโรคที่เหมือนกันบางครั้งเราก็แยกลำบากเหมือนกันนะคะเวลาคนไข้มา
อื ม อ๋อทางทีมแพทย์ก็เอ๊ะเกิดความแยกยากเหมือนกันค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าไม่มีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก็อาจจะพอบอกได้ว่าอันนี้อาจจะคิดถึงไข้เลือดออกมากกว่าอันนี้ถึงไข้ปวดข้อยุงลายมากกว่าแต่ในบางรายก็อาจจะแยกไม่ได้จริงๆอาจจะต้องอาศัยการตรวจทาง
อืม ค่ะ
ห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม
ค่ะอาจารย์หมอคะเราได้ทราบถึงโรคที่ต้องระมัดระวังในช่วงที่เด็กเปิดเทอมแบบนี้แล้วอยากจะถามในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านเวลาที่เด็กมีอาการเนี่ยยาตัวไหนที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะมีติดบ้านไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆโรคที่พูดถึงวันนี้4โรคหลักไข้เลือดออกไข้ปวดข้อยุงลายไข้หวัดใหญ่แล้วก็มือเท้าปากเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ได้มี ยกเว้นโรคไข้หวัดใหญ่ที่มียาต้านไวรัส
ค่ะ
อย่างโรคมือเท้าปากยังไม่มียาต้านไวรัสจำเพาะไข้เลือดออกไข้ปวดข้อยุงลายไม่มียาต้านไวรัสจำเพาะเพราะฉะนั้นการรักษาส่วนใหญ่ก็คือการรักษาประคับประคองตามอาการ
อ
แม้กระทั่งโรคไข้หวัดใหญ่เราก็ไม่ได้ให้ยาต้านไวรัสในทุกรายเนาะเราจะให้เฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูง
ืม
ที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ยาสามัญประจำบ้านที่ควรมีก็คือยาลดไข้
ค่ะ
ซึ่งก็ควรจะเป็นยากลุ่ม อะเซตามิโนเฟนหรือพาราเซตามอลธรรมดาเพราะว่าเราก็ไม่แนะนำให้ใช้ยากลุ่ม NSAID หรือว่ายาลดไข้สูงที่ชาวบ้านจะเรียกกันว่ายาลดไข้สูงเพราะว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยถ้าไปได้รับยาในกลุ่ม NSAID เพื่อเอามาลดไข้สูงเนี่ย อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้เพราะฉะนั้นการใช้ยาในกลุ่มนี้เพื่อลดไข้เนี่ยในช่วงที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกหรือว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยควรจะอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของแพทย์ด้วยอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ไม่ควรไปซื้อมาทานเอง ส่วน อื่นๆก็แล้วแต่อาการนะคะถ้าเพลียมากทานไม่ได้ก็น้ำเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเพลียมากๆแล้วก็ทานไม่ได้เลยแล้วก็มีอาการขาดน้ำมากอันนี้ก็อาจจะแนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อเติมน้ำเกลือหรือสารน้ำทดแทนให้เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอยากจะให้คุณหมอฝากอะไรถึงผู้ปกครองค่ะแล้วก็ผู้ฟังที่มีบุตรหลานอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้เนื่องจากว่าเราก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงกับชีวิตปกติก่อนที่เราจะพบเจอกับการระบาดของโรคโควิด -19 เนาะเราเริ่ม
ค่ะ
ใช้ชีวิตในสังคมมากขึ้นตัวเด็กๆลูกหลานของเราเองก็ไปโรงเรียนนะคะเรียนออนไซต์กันเกือบจะครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นโรคที่เคยระบาดตามฤดูกาลนะคะก็น่าจะเริ่มทยอยกลับมาเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปว่าโรคหลายๆโรคการป้องกันมีวัคซีนในการป้องกันโรคเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ไปรับวัคซีนให้ครบตามที่แนะนำเนาะถึงแม้ว่าวัคซีนบางตัวจะยังเป็นวัคซีนทางเลือก
ค่ะ
ที่อาจจะต้องชำระหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่ากับการที่จะป้องกันบุตรหลานของเราไม่ให้ป่วย
ค่ะ
หรือว่ามีอาการแทรกซ้อนจากโรคบางโรคได้นะคะอันที่2ก็คือการดูแลสุขอนามัยของเด็กๆเนาะ
อืม
การที่คุณพ่อคุณแม่สอนในเรื่องของการล้างมือการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าการหลีกเลี่ยงคนที่ไอจามอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยทำให้บุตรหลานของเราเนี่ยรอดพ้นจากโรค
ค่ะ
ที่ติดต่อทางละอองฝอยเสมหะแบบนี้ได้เงี้ยค่ะ
อืม ค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะเราได้มาพูดคุยกับคุณหมอนะคะแล้วก็จะนำวิธีการต่างๆเนี่ยอาจจะมีการโน้ตไว้เลยว่าอันไหนที่ต้องคอยระมัดระวังแล้วก็เรื่องของวัคซีนเนี่ยเชื่อว่าจะต้องมีตามต่อกันอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆเลยสำหรับเวลาที่คุณหมอสละมาให้มีค่ามากๆเลยนะคะผู้ฟังเองรู้สึกว่าวันนี้ต้องเป็น EP ที่ประทับใจมากๆเลยต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา